ปีพศสองสามหนึ่งสี่ เจ้าสุริยาวงศ์แห่งเมืองหลวงพระบาง เกิดขัดแย้งกับเจ้าบุญสารแห่งเวียงจันทร์ ความบาดหมางนี้ลุกลามเป็นสงครามใหญ่ เจ้าบุญสารเห็นว่าตนสู้ไม่ไหว จึงไปขอกำลังทัพพม่าช่วยเหลือ พระเจ้าอังวะจึงส่งแม่ทัพโปสุพลาเข้ามา พร้อมไพร่พลนับพันเป็นกำลังสำคัญ เมื่อพม่ามาถึงเจ้าสุริยาวงศ์ต้านไม่ไหว จึงจำต้องยอมอ่อนน้อมต่อพม่า เมืองหลวงพระบางตกอยู่ใต้อำนาจพม่าในที่สุด จากนั้นพระเจ้าอังวะไม่อนุญาตให้โปสุพลากลับ แต่สั่งให้นำกองทัพลงมาตั้งที่เชียงใหม่ เพื่อใช้เป็นเกราะป้องกันแดนเหนือของพม่า หากแต่กรุงธนบุรียกทัพขึ้นมาโจมตี ทว่าโปสุพลาไม่ได้หยุดแค่นั้น ความทะเยอทะยานของเขายิ่งใหญ่กว่านั้นมาก เขาต้องการแสดงฝีมือและชื่อเสียงของตน จึงตัดสินใจแยกกองทัพออกมาตีเมืองเล็กๆ เริ่มต้นจากเมืองที่อยู่ตามปลายแดน ก่อนจะเคลื่อนทัพใกล้เข้ามายังหัวใจของสยาม และเป้าหมายสำคัญที่เขาหมายตา ก็คือเมืองพิชัยนั่นเอง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร ติดตามในตอนต่อไป